เดินออกมาจากวัดแล้วนะคะ ร้อนๆ เห็นน้ำมะพร้าว ต้องจัดสักหน่อย
แซมกินป่ะแซมเลยไอศครีม
ขายลูกละ 70 รูปีนะคะ 7 4 28 ประมาณ 30 บาท ฝั่งนู้นเขาไปกินไอศครีมกัน เราไม่กินหรอก อากาศร้อนๆ แล้วมากินไอศครีม เดี๋ยวไม่สบาย ของขายก็มีพอประมาณนะคะ ไม่เยอะ ไม่ถึงขนาดว่าแน่นขนาด ซิมรันกินแล้วเดี๋ยวตาไม่หญิงกินมั่ง ขายแพงนะเนี่ย 70 รูปี เพราะว่าโดยปกติมะพร้าวแบบนี้เขาจะขายกันเต็มที่เลยก็ลูกละ 50 เท่านั้น ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะเนาะ ขอฟันนิดหน่อย นางแบบชอบน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วเดินดูร้านอื่น ก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะคะ พวกโมบาย กระเป๋า พวงกุญแจ อะไรแบบเนี้ย ร้านนี้ขายเป็นเบอร์เกอร์ แล้วก็ติ๊กกี้ แล้วก็มีปานิปุรีด้วย ร้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ร้านประเภทเดียวกันกระเป๋าสวยดี เรามาส่องร้านขายอันนี้ดีกว่า ติ๊กกี้ชาร์ต อาลูติ๊กกี้ชาร์ตนะคะ อาลูติ๊กกี้ชาร์ต คือเอามันฝรั่งต้มนะคะ บดแล้วมาปั้นเป็นก้อน ทอดใส่เครื่องเทศอะค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็เอามาทอดบนกระทะเสร็จแล้วก็เอามายำอีกทีหนึ่ง ใส่เปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ เค็มๆ เด็กกินไม่ทัน น้องแซมบอกว่า ไม่เอาใส่น้ำมะขาม ปากนางเล็กนางไม่สามารถกินเข้าไปได้ทั้งลูก ที่มากิน ปานิปุรีร้านนี้ก็ไม่ได้ถามเขานะคะว่าเขาขายยังไง ก็บอกให้กินเลย เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ไม่น่าจะ หนี 4 ลูก 10 รูปีหรอก 4 ลูก 10 รูปีก็ ลูกละบาท 4 บาทนะคะ ซิมนันบอกว่าอยากได้กระเป๋า พามาดูกระเป๋า
बात सही है, तो 100 बोला, हम 50 नहीं ना बोले, हम 50 नहीं ना बोले, हम तो 100 रुपया बोल दिया। चलो भाई लीजिए,
ให้เขาไปเถอะ
เลือกไป ชอบใบไหนเล็งเอาไว้ เดี๋ยวเรียกพ่อบ้านมาต่อ พ่อบ้านต่อของแหลกราน เราต่อไม่เก่งเท่าแก
दीजिए दीजिए चेन देते दीजिए।
ตกลงซื้อมาใบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปต่อ